ที่ศาลาสามัคคีธรรมนะ ก็ตั้งใจว่า นะ ไม่ควรจะใช้เวลานานนักนะไม่น่าจะเกินชั่วโมงครึ่ง นะ นี่พระเรา ก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็นที่จะต้องลงไปทั้งหมดนะฮะ เฉพาะท่านที่เป็นเลขา พอละนะเพราะว่า งานส่วนอื่นเราก็ทำกันอยู่แล้วละนะ ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ตรงไหนที่มันผุพังก็ ซ่อมแซม ตรงไหนควรรื้อก็รื้อตรงไหนควรทุบก็ทุบแล้วตรงนี้นะ เพราะว่าที่จริงแล้วเราก็ทำมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ เริ่มทาสีรั้วมาแล้วนะ เป็นอย่างแรกเลยที่ นะ ทำมาก่อนแล้วนะ ตีเส้นถนนนะอะไรพวกนี้เมื่อวานนี้มีโยมมาจาก นะต่างจังหวัดนะที่จะมาช่วยดูเรื่องนี้นะก็มาก็ท่านก็ทำหมดแล้วนี่ อะไรก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วนี่ไม่ นะ โยมก็มาเดินดูให้ นะ นี่เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเรื่องของกระดาษชำระตามห้องน้ำเนี่ย นะหรือไม่ก็ฝาส้วมที่มันผุพัง เก่าแล้วอะไรเงี้ยนี่ใครที่ดูแลอยู่ก็ช่วยแจ้งด้วยนะฮะ นะ จุดที่ต้อง เสริมต้องเติมต้องซ่อมมีกี่จุดไม่ใช่แค่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะช่วยดูด้วย นะ จะได้ถ้ามี สามารถซื้ออะไรมาซ่อมแซมได้ก็จะได้ซ่อม นะ ก๊อกน้ำตรงไหนรั่วอะไรเงี้ยนะ ต้องช่วยแจ้ง โดยเฉพาะฤดูฝนอย่างนี้นะ ท่อน้ำแตกในปกติเลยนะรากไม้ดัน นะท่อหลุดเงี้ยนะแล้วก็บางทีมันซึมอยู่ใต้ดินมองไม่เห็น แต่จะสังเกตเห็นได้ดินมันแฉะๆอยู่ตรงนั้นนะใคร ทีนี้ดินแฉะก็ดูยากอีกว่าฝนมันตกนะตรงไหนมันก็แฉะไปหมดเงี้ยนะ ก็ช่วยกันสังเกตสักหน่อยนึงนะจะได้ปรับแก้ให้ ดูสะอาดสะอาดมากขึ้นนะ เราคงไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเหมือนวัดในเมืองเขาได้หรือวัดที่เขาเทปูนกันทั้งวัดอยู่แล้วอาจจะมีดอกต้นไม้ดอกไม้มาประดับสวยงามอะไรเงี้ย นะ วัดเราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรอย่างนั้นนะ บริบทของวัดไม่เหมาะที่จะทำอย่างนั้น ต่อให้เอาต้นดอกไม้มาปลูกก็อยู่ได้ไม่นานนะเพราะมันอยู่ในร่มเงาของไม้ใหญ่ นะ ยกเว้นบางจุดที่มันอยู่กลางแดดแค่นั้นแหละนะถึงจะทำได้ นะเพราะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ที่มันเหมาะสมกับเราพอละ นะ เท่าที่ดูอยู่นี่คือหอระฆังนี่นะอันนี้ต้องซ่อมแล้ว เพราะบันไดผุพังหมดแล้วนะ ตรงไหนจะต้องทาสีอย่างเงี้ยนะ อย่างเมื่อวานนี้ นะ บริเวณห้องน้ำข้างโรงทานเนี่ย เลื่อยที่มันแตกจนหักออกแล้วทีนี้ก็ ทาสีละนี่นะ เก็บสีให้มันดู เรียบร้อยกว่าเดิมนะ อันนี้ก็ว่านไป นะ นั่นที่จะประชุมวันนี้ก็รับฟังความคิดเห็นแล้วอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนานด้วยซ้ำอาจจะ ให้ช่วยกันเดินดูตรงไหนควรปรับควรแก้ นะ บางทีเราดูด้วยสายตาของเราเราก็ว่าเราสะอาดแล้วนะ ถ้าให้คนภายนอกมาดูนะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะ อันนี้คงเป็นเรื่องที่จะต้อง นะช่วยกันดูแค่นั้นแหละ นะก็ไม่ได้คาดหวังว่าโยม ภายนอกจะเข้ามาช่วยอะไรได้เต็มที่เท่าไหร่เขาก็มีงานการของเขานะ ที่ต้องการจริงๆคือภาพถ่ายแค่นั้นตอนนี้ <laughs> ว่าได้ร่วมประชุมกันแล้วนะหลายฝ่าย นะคณะกรรมการวัดก็ขอเชิญทุกท่านนะ เข้ามาช่วยกันดู นะ งั้นเราก็จะค่อยๆปรับค่อยๆแก้ค่อยๆทำงานใหญ่ๆจริงๆก็คือเรื่องของงานปรับ หอสมุดเนี่ยนะ แล้วก็ปูตัวนอนรอบองค์พระใหญ่นะ แต่ละจุดนี่ใช้งบไม่ต่ำกว่าจุดละ 200,000 นะ แล้วก็ไม่ได้มีเจ้าภาพ เอาเงินไหนมาทำก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าสั่งช่างลุยแล้วตอนนี้นะ สั่งของไปหมดแล้ว นะ โยมท่านไหนสนใจนะ อยากจะเป็นเจ้าภาพ ปูตัวหนอนนะ ตารางเมตรหนึ่งใช้ประมาณ44ก้อน ตัวหนอนก้อนละ6บาทสลึงนะ6 บาท 25 สตางค์ในรวมค่าขนส่งแล้ว นะ อันนี้คือเรื่องที่จะต้องทำ นะ ส่วนเรื่องของการ เจริญภาวนาก็ทำกันอยู่แล้วนะที่จริงแล้วไอ้จุดขายของเราจริงๆก็คือ เรื่องการพัฒนาจิตนะซึ่งไม่มีวัดอื่นทำกันเท่าที่อ่านมาเนี่ย ที่ดูมานี่ บางวัดก็ทำเพื่อสร้างภาพแค่นั้นเองก็คือ จัดอบรมเด็กหนึ่งรุ่นนะถ่ายรูป เพื่อทำรายงานส่งแค่นั้นเอง นะ เท่าที่เห็นนะแต่ของเรานี่ทำเป็นเรื่องปกตินะ เพราะคงจะขายจริงๆก็คือคงจะขายเรื่องนี้ เพราะอย่าลืมวันที่29นะโยมนะพระอาจารย์ต้นมานะ มาบรรยายธรรมตอนนี้เห็นมีลงชื่อสมัครเข้ามา100 กว่าท่านแล้ว คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า200นะ ท่านก็จะมาพร้อมกับทีมงาน นะแต่ละครั้งที่นิมนต์ครูบาอาจารย์จากที่อื่นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากนะค่าเดินทาง นะครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็ไม่รับปัจจัย ไม่รับค่าตัวเหมือนกันเถอะ นะก็ถวายคืนนะอย่างหลวงพี่โตนนะครั้งที่แล้วเนี่ยหลวงพี่โตนก็ ถวายคืนมานะ แต่ว่าค่าเดินทางนี่ยังไงก็ต้องจ่ายนะค่าเครื่องบิน ค่าเหมารถตู้มา แล้วแต่ถ้าท่านอยู่ในที่ที่มีสนามบิน นะก็ต้องจ่ายค่าเครื่องบินให้รวมทั้งผู้ติดตามอย่างเงี้ย นะ นี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามานะวันก็เราก็ไม่ได้เรียกร้องหรอกว่าจะให้ต้องโยมมาช่วยบริจาคอะไรนะ แค่เรียกร้องให้โยมมาช่วยกันฟังแค่นั้นแหละนะ มาช่วยกันฟังมาช่วยกันศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าโยมเข้าใจสักคนหรือนำไปปฏิบัติต่อได้สักคนนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะ เวลาครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรมอย่างเงี้ยนะหลายคนที่มาก็ส่วนหนึ่งมาเพราะว่าพระดังนะ ถ้าท่านมีชื่อเสียงก็สนใจอยากจะมาฟังถ้าพระมีชื่อเสียงกับคนก็น้อยหน่อย นะเท่าที่สังเกตดูนะ แต่จริงแล้วเท่าที่ฟังมานี่ พระจะมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงท่านก็พูด นะ เรื่องเดียวกันนั่นแหละถ้าจะว่าไปแล้วเพียงแต่ว่าเทคนิคนะ เทคนิคเฉพาะแตกต่างกันไปแค่นั้นเอง นะบางท่านก็สื่อสารได้ดีนะทำให้โยมเข้าใจง่ายมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะบางรูปบางท่านนั่นก็สื่อสารได้ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะ ฟังแล้วก็งงๆเนี่ยนะ นะ อันนี้ก็อยู่ที่ นะครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านท่านได้บำเพ็ญมาแตกต่างกันไป ในที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเรานะที่เราจะต้องลงมือฝึกเอง นะฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปนะ ให้มันเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะโดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านเป็นตัวแทนนำมา ถ่ายทอดต่อ นะ แต่ละองค์แต่ละท่านก็บำเพ็ญบารมีมาแตกต่างกันนะบางองค์ก็ นะมีโยมอยากจะตามมา มากๆนะ อยากจะเข้าหาท่านอยากจะไปศึกษาเรียนรู้จากท่านนะบางองค์ ก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะบารมีแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน นะองค์ก็ดุบางองค์ก็ใจดีอะไรเงี้ย นะ จริงๆแล้วถ้าเราไปดูหลักที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้นะศรัทธาพระเพราะอะไร นะ ท่านใช้คำว่าประมาณิกาประมาณิกามีอะไรเป็นประมาณ นะ ชอบเพราะว่าท่านหน้าตาดีอย่างเงี้ยนะ ชอบเพราะว่าท่าน นะทำตัว นะ เศร้าหมองทำตัวเศร้าหมองคือจีวรให้ปุให้ปะไปหมดเลยดูสมถะดีบางคนก็ชอบอย่างนั้น นะน้ำท่าไม่อาบบางที <laughs> บางคนชอบพระแบบนั้นนะ ดูท่านปอนๆดีนะ อยู่อย่างยากไร้อะไรเงี้ยนะ คนก็ชอบอย่างนั้นบางคนชอบเพราะว่าโอ้ท่านเสียงดีพูดเพราะ นะบางคนก็แสดงธรรมได้ดีนะ ถ่ายทอดได้ชัดเจนดีนะ ในปัญหาก็คือ ถ้าโยมมองแค่ภายนอกโยมก็จะเห็นแค่นั้นนะฮะ นะที่จริงแล้วเรื่องของการภาวนามันเรื่องภายใน นะครูบาอาจารย์จะแสดงดีไม่ดีขนาดไหนอยู่ที่ตัวเราที่จะไปฝึกต่อ นะถ้าฝึกแล้วมันได้ผลนะ ก็ลงมือทำให้มันต่อเนื่องไปเพราะเอาเข้าจริงแล้วเวลาเราปฏิบัติไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย นะ ครูบาอาจารย์ก็จะส่งเราได้สัก ระยะหนึ่งเหมือนกัน นะพอถึงจุดหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว สิ่งที่ท่านแนะนำเราไปไม่เป็นแล้วก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์ใหม่นะ แล้วที่สำคัญคือเราก็ต้องฝึกให้มันรู้เรื่องไอ้ที่ท่านพูดไว้เนี่ยนะ บางทีฟังแล้วมันไม่เข้าใจนะอย่างเมื่อวานเราสวดบทอนัตตลักขณสูตรนะ เรื่องของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่านะอย่างที่พระเจ้าตรัสถาม พระปัญจวัคคีย์เนี่ยนะ สิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ในคนที่จะ มั่นหมายสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตน อย่างนั้นหรืออย่างเงี้ยนะปฏิปุจฉา นะถามตอบถามตอบกันอยู่อย่างนี้นะระหว่างพระพุทธเจ้ากับ พระปัญจวัคคีย์ นะ พระปัญจวัคคีย์เหล่านี้พอท่านได้ฟังก็ นะบรรลุเป็นพระอรหันต์กันนะพระสูตรนี้นะไม่ใช่ธรรมดาอนัตตลักขณสูตร นะโดยวิธีการถามตอบง่ายๆอย่างนี้แหละ ให้ไปคิดเอาเอง นะ อย่างครูบาอาจารย์ท่านก็ทำได้แค่นั้นแหละก็คือ พูดให้ไปคิดเอาเองไปคิดต่อเอาไปฝึกต่อเอาแค่นั้นแหละ น้อมธรรมะเข้ามาหาใจตัวเองแค่นั้นแหละ นะ คำพูดที่ท่านใช้อาจจะคนยุคนี้ฟังไม่รู้เรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง อะไรคือรูปบางทียังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ต้องพูดถึงนะ เอาง่ายๆว่า กายกับใจนี่มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะมันเคยเห็นอะไรเที่ยงไหมมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออย่างเงี้ยนะ เมื่อมันไม่เที่ยงอย่างเงี้ยจะ ควรที่จะสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเงี้ยนะ น้อมตามน้อมจิตตามไปนะ ว่ามันเป็นทุกข์แล้วควรจะยึดถือเป็นตัวตนไหม นะเมื่อพิจารณาเห็นว่า นี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเรานี่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะ ในคลายกำหนัดคือคลายความยินดีเพลิดเพลินพอใจในรูปในนามในกายในใจนี้เนี่ย นะเบื่อหน่ายในกายในใจนี้นะ เมื่อวานนี้สอบอารมณ์โยมนะ สองทุ่มครึ่งนะมั้ง นะคนนะครับ ปกติคนนี้เขาจะนะ alert นะฮะ นะแต่งานนี้มาส่องอารมณ์ว่ามันทุกข์จังเลยไม่รู้ทุกข์อะไรนักหนา โทสะก็เกิดง่าย นะเมื่อก่อนเนี่ยปฏิบัติแล้วมันสบายทำไมเดี๋ยวนี้มันยิ่งมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยนะ อันนี้มันตัวไตรลักษณ์มันสอนแล้วทีนี้เวลาเราปฏิบัติไปเนี่ยนะ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นทุกข์ นะปัญหาคือไม่ได้เห็นอย่างเดียวมันเป็นไปกับมันด้วยนะ เห็นมั่งเป็นมั่งส่วนมากมันเป็นมากกว่าเห็นนะส่วนมากมักจะเป็นอย่างนั้น นะมองไปข้างนอกก็หาสุขไม่เจอน้อมกลับมาดูข้างในก็หาสุขไม่เจอนะ มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้น นะแต่นี้มันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายตามมานะพอเห็นแต่ทุกข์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 อย่างนี้นะ ต้องบอกว่าเวลาเราภาวนาอย่าไปคิดว่ามันจะสบายกว่าเดิมนะมันจะมีความสุขมากกว่าเดิมนะ วันดีคืนดีกิเลสปุ้มขึ้นมาอย่างนี้นะหาเหตุหาผลอะไรไม่ได้ แต่ในความทุกข์เหมือนกันทุกข์เพราะอะไรเนี่ย ค้นหาสาเหตุของความทุกข์หาไม่เจอบางที ไม่รู้มันทุกข์อะไรแต่มันทุกข์จังเลยนะ ใจก็เศร้าหมองอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน ดูข้างนอกก็จืดชืดไปหมดไม่มีอะไรน่าเพลิดเพลินสนุกสนานเนี่ยจะรู้สึกงั้น ในที่ถ้าภาวนาถูกเรื่องนะ ถูกเรื่องถูกราวมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ก็จะเริ่มเบื่อละ ไม่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นกับกายกับใจนี้ละนะ พอเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดนะคลายความเพลิดเพลินพอใจยินดี นะ มันก็หลุดพ้นเห็นไหม นะนิพพิทาวิราคะวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนะหลุดพ้นจากความยึดถือนั่นแหละไม่ใช่หลุดพ้นจากอัตตาตัวตนที่ไหนนะ มันเป็นอนัตตาอยู่แล้วเงี้ยนะ เกิดวิมุตติหลุดพ้นขึ้นมาแล้วก็วิมุตติญาณทัศนะ นะเห็นด้วยปัญญาว่าหลุดพ้นแล้วนะ ไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้วจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ มันจะรู้สึกอย่างนั้นขึ้นมาในใจเวลาเราภาวนา นะ ในเรื่องพวกนี้เนี่ยนั่งฟังเฉยๆต่อให้ครูบาอาจารย์พูดที่ฟังขนาดไหนก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีถ้าเราภาวนายังไม่ถึง นะนี่ถ้าเราภาวนาถึงแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉพาะที่ครูบาอาจารย์พูดแค่นั้นนะแม้กระทั่งสิ่งที่พระเจ้าแสดงเอาไว้อาจจะเข้าถึงได้ยากเพราะศัพท์แสง กำแพงของ technical term ทั้งหลายเนี่ยนะกำแพงของ ภาษาเนี่ยบางทีเราเข้าไม่ถึงแต่เวลา ปฏิบัติถึงแล้วเนี่ยนะมันอ่านแล้วมันเข้าใจทะลุปลุโปร่งนะ มันอ๋อมาทันทีอ๋อนี่พระเจ้าตรัสได้หมดแล้วนี่นาอะไรเงี้ย นะ เพราะนั้นพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านเป็นเพียงแค่ ผู้ที่นำเอาภาษาที่มันยากๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้มันง่ายขึ้น จากประสบการณ์ตรงของท่าน เมื่อท่านตกผลึกแล้วเนี่ยก็เอามาขยายต่อ ท่านย่อยดีแล้วนะก็เอามาขยายให้พวกเรา เรียนรู้ ได้ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง นะแต่ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์จะพูดดีขนาดไหนเทศละเอียดละออขนาดไหนง่ายขนาดไหนก็ไม่ใช่อยู่แค่ฟังนะ อยู่ที่เราต้องลงมือฝึก นะฝึกจนกระทั่งมันเข้าใจจริงๆอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพูด นะไม่งั้นมันไม่มีทางเข้าใจมันครูบาอาจารย์ก็จะคอยบอกแค่นั้นเองเช่นโยมที่เจอแต่ความทุกข์เนี่ยถ้าไม่มีครูอาจารย์คอยบอกเนี่ยจะไปยังไงต่อ ฉันปฏิบัติมาผิดแล้วไงเนี่ยไม่เอาเลิกดีกว่าเมื่อก่อนกูยังสุขมั่งเดี๋ยวนี้หาสุขไม่เจอเลยอะไรเงี้ยนะ ถ้ามันยิ่งทำมันยิ่งแย่กูเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย นะซึมเศร้าหรือเปล่าทำไมมันทุกข์จังเลยนะซึ่งมันจะต่างกันนะไอ้คนที่เจอสภาวะคนที่มีอาการซึมเศร้านะคนที่เจอสภาวะทุกข์เนี่ยไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะอยากตายนะอยากจะพ้นจากความทุกข์นี้ทั้งนั้นนะ พ้นจากภาวะนี้นะไอ้ตัววิภวตัณหามันทำงานนะ แต่มันไม่ได้อยากไปฆ่าตัวตายนะ แต่จะตายก็ไม่กลัวนะมันจะรู้สึกอย่างนั้น นะแต่คนไม่ซึมเศร้ามันอยากฆ่าตัวตาย นะก็อยากหนีจากภาวะซึมเศร้านะเหมือนกันนั่นแหละนะ ทำไปทำมาก็อยากจะฆ่าตัวตายแค่นั้นเอง จะคนละอย่างกัน นะคนที่เป็นซึมเศร้ามองไม่เห็นอะไรเลยเห็นจมอยู่กับความทุกข์ นะแต่คนที่เห็นทุกข์จากสภาวะที่มันกำลังปรากฏให้เห็นอยู่เนี่ย มันจะเห็นความทุกข์นั้น เผลอจมกับมันมั่งถอยออกมาดูมันมั่งอยู่งั้น สลับปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ พอรู้บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เริ่มถอยห่างจากความทุกข์เหล่านั้นออกมานะทีนี้เข้าใจชัดแล้วเราเห็นแล้วว่าอ๋อมันก็ทุกข์มันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว มันไม่ใช่เพิ่งจะมาทุกข์นะจะเห็นสภาวะนี้ชัด เห็นแล้วว่ามันทุกข์มันอยู่อย่างนั้น เพียงแต่ว่า ตอนนี้มันมีปัญญาที่เข้าไปเห็นว่าอ๋อนี่ทุกข์นี่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นกฎไตรลักษณ์เป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เพิ่งจะมาทุกข์อีตอนปฏิบัตินี่นะเพียงแต่เมื่อก่อนไม่เห็น เมื่อก่อนวิ่งหนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะพยายามหาสิ่งโน้นสิ่งนี้มากลบเกลื่อนความทุกข์อยู่ตลอดนะมันเลยไม่เห็น แต่ตอนนี้เริ่มเห็นชัดเห็นชัดนะอะไรที่มันบังตาอยู่นะโมหะทั้งหลายนี่มันบังใจอยู่มันถูกเริ่มถูกขัดเกลา กระจัดปัดเป่าให้เบาบางลงไปแล้วนะมันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นมาแล้วทีนี้ นะทีนี้พอเห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดขึ้นมาเนี่ย นะมันรู้แล้วว่าอ๋อ ถ้าจะหนีจากความทุกข์นี่มันหนีด้วยการฆ่าตัวตายไม่ได้ นะฆ่าตัวตายแล้วก็เกิดใหม่ฆ่าตัวตายแล้วก็เกิดใหม่เจอเรื่องเหมือนเดิมนั่นแหละหนีไม่พ้น มันต้องหนีด้วยปัญญาหนีจากการรู้เท่าทัน ไม่ใช่หนีมันต้องอยู่เหนือมันนะ เหนือทุกข์เหนือสุขเหล่านั้นนะ เหนือกฎของไตรลักษณ์ให้ได้นะ นะเป็นอย่างนั้น ก็พูดไปนะ โยมถ้าภาวนาไม่ถึงก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี นี่พูดให้ฟังเฉยๆ นะก็หน้าที่ของโยมก็ลงมือฝึกไปแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราทำวัดเช้ากัน